เมื่อน้องแบงค์ไปเห็นรังนกบ้านยายยวน ก็อยากได้ พ่อประกอบแล้วเนี่ย
พ่อมากรอบแล้วมาแล้วแบงค์ดีใจเร็วโอ้
เอาถอยไปอีกก็เหอะ
อ่ะ
ขึ้นได้เนี่ย
ขึ้นได้ไหมลองดูอ้าวทีนี้โอ้ยังเข้าท่าเลย
ถอยไปอีกถอยไปอีกมันชนประตูเดี๋ยวมันแก่งชนประตู
แบงค์ อ่า
เดี๋ยวจับก่อนอย่าเพิ่งให้มันแก่ง
อ่า
ขึ้นได้ไหม
เอาแบงค์ลองขึ้นเร็วๆ เออขึ้นได้
โอ้พอดีเลย นะคือเหมือนคือเหมือนมันจี้ตื้นกว่าของยายแท้
หน้าเข้าไปอีก
พ่อมัดนะนะมัดหมอนน้อยให้เถอะหมอนน้อยเขามัดขึ้นไป
ให้เริ่มขยับเข้าไปอีก
อู้มันนุ่ม
นั่งสบายไหมแม่
อะไร
นอนได้นั่นเลยเด้อ
ไม่เอาเดี๋ยวยุงกัด
<laughs> อยากได้แบบของยาย
นายจับไว้นะ
อยากได้แบบของยายยวน
เออ จับไว้ก่อน
ของของยายยวนเป็นหวายเป็นหวายนั่นได้น้องนาย อันนี้มันเขาเรียกอะไร ใช่หวายไหม
นี่พลาสติก
เป็นพลาสติกไง เป็นโครงเล็กไง
โครงเล็กพลาสติกเจ๋
อืม โอ้ ไปเห็นชิงช่า นาลานาแตนซื้อมาให้ยายยวนอ้าวอยากได้ แม่ซื้อให้นายเด้อว่ะ
เลยแม่
นั่งสบายไหม
เลยแม่
อาบา
นอนนะ ไหนนอนได้ไหมลองดิ
เลยแม่จัดให้เลยที่นี่
อืม อืม
อืม
ไหนลองนอนเอาขาขึ้นดิ นอนเล่น เอาขาขึ้นนู้นนอนแบบไหน
นอนลงขวางไหม นอนลง
ถูกใจไหมนี่ ถูกใจไหมแป้ง
ก็ได้
ถูกใจ สวยไหม
เฮ้ยมันนุ่มอ่ะแม่ตรงเนี้ย
สวยไหม
อ่า
นุ่มไหม
นุ่มตรงเนี้ยมันเป็นพลาสติกอ่ะ
นุ่ม
โอ้มันนอนได้เลย
โอ้ มันหันได้ไหม
หันได้รอบชิด
เอาเอา แบบนี้เลยนี่
ไม่เป็นไรน้อง
ไม่เป็นไร
ไม่หมุนจังหมด
ที่จริงเขาจะมีตัวมัดไม่ให้มันหมุนอ้อมนะ เป็นสายรัดนะเนาะ
แต่นี่ไม่มีมาให้
โอ้
ลืมเปล่า
ถูกใจหลายเนาะ พ่อประกอบให้แล้ว
มันก็ไปทางนี้เดิมไหม
ฮะ
เพราะว่ามันได้หมุนไง มันก็ไปทางเดิม
เออ มันก็หมุนได้แบบนั้นก็นั่งแกว่งไปแกว่งมา
อย่าไปดึงเลนหรอก ขึ้นเขาไปนั่งข้างในดีๆไหม เออน่ะนั่งคัดสมาธิเด้อ เออ
นายอยากได้เอาอันนายอยากได้แม่
เออ
ไหนไหนไหนนั่งคัตมาดเลยนี่
อ่ะ
ว้าคือจีสบายเนาะ
พ่อลองขึ้นไหม
พ่อขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้แต่นายคนเดียวเท่านั้นแหละวะ
พ่อขึ้นก็หักทันดิ
เนี่ย <laughs> พอพอขึ้นก็ฮักกันเด็ โอ้ ดีใจไหมที่นี่ ถูกใจไหม ถูกใจไหมครับ พูดดีๆถูกใจครับ
โอเคค่ะ เอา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 
โอ้ ลูกชายล่ะอยากได้อะไรก็ได้เนาะ